สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเมนูอาหารแสนอร่อยราคาประหยัดแล้วก็ถูกด้วยค่ะ แล้วก็กินในหมู่คณะ ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วก็เป็นช่วงปีใหม่ค่ะ เป็นอาหารที่อร่อยและราคาประหยัดค่ะ มีคือไข่พะโล้ค่ะ อาหารบ้านๆเราเนี่ยค่ะ ก็มีวัตถุดิบคือมีไข่เนี้ยทางผู้จัดนี้จัด 30 ใบค่ะ ก็คือ 1 แผง ส่วนคนที่จะทำก็อะแดปได้ค่ะ ว่าจะเอา30 ใบหรือ 20 แล้วแต่ขนาดของผู้กินนะคะ แล้วก็มีไก่ 1 กิโลค่ะ ไก่เอาช่วงน่องกับสะโพกนะคะ เป็นช่วงที่อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเวลาต้มมันจะพอดีค่ะ แล้วก็มีเต้าหู้เต้าหู้นี้เราซื้อจากร้านเขาสำเร็จค่ะ บอกเต้าหู้ทอด1 พวงก็พอค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็คือมีซอสภูเขาทองค่ะ ซอสภูเขาแล้วก็ซอสหวานค่ะ แล้วก็ผงพะโล้เราซื้อตามร้านได้ค่ะ 10 บาทก็ใช้ได้ค่ะ แค่ 10 บาทก็พอค่ะ แล้วทีนี้มีข่า มีตะไคร้ มีรากผักชีค่ะ รากผักชีเสร็จแล้วก็มีน้ำตาลทรายก็มีทรายน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมความอร่อยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็พริกไทยน้ำมันแล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วทีเนี้ยวัตถุดิบทุกอย่างแล้วก็ขาดไม่ได้คือมีน้ำน้ำนี่ใช้อยู่ประมาณ2 ขวดนะคะ คือประมาณ1,600 2 ขวดค่ะ ตามขนาดที่วัตถุดิบที่เราเตรียมนะคะ ถ้าเราใช้น้อยเราก็ไม่ต้องใช้น้ำเยอะ แต่เคี่ยวไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มความอร่อยเหนียวหนึบแล้วก็หวานน้ำซุปค่ะ เพราะว่าเราต้องเคี่ยวประมาณ1 ชั่วโมง บางทีครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ แต่1 ชั่วโมงกำลังดีค่ะ แล้วทีนี้ขาดไม่ได้คือพริกน้ำปลาค่ะพริกน้ำปลาเวลาเรากินกับพะโล้นี่เข้ากันนะคะพริกน้ำปลาก็มีหอมแดง มีกระเทียมมีมะนาวค่ะ มีน้ำปลา มีพริกหั่นไปแล้วเข้ากันค่ะ เวลากินคู่กันกับพะโล้ค่ะ ดูวิธีทำได้ค่ะ เปิดแก๊สก่อนนะคะ แล้วเอาน้ำมันลงก่อนค่ะ น้ำมันพืชไม่ต้องใส่เยอะนะ มันจะมัน ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันพืชอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ พอหม้อเดือดนะคะ ต้องให้หม้อเดือดค่ะ กระทะเดือดจะได้หอมๆ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันลงไปผัดค่ะ เจียวให้หอมๆนะคะ ให้กระเทียม เหลืองๆ พอเหลืองได้ที่ พอเหลืองได้ที่เราก็ เอาสิ่งที่เราเตรียมไว้ค่ะ คือ ข่า ตะไคร้รากผักชีค่ะ ลงไปผัดค่ะ จะได้หอมๆค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องพะโล้ค่ะ พะโล้ที่เราซื้อมานะคะ แต่ผงอย่าเพิ่งใส่นะคะ ผงไว้ใส่กับเนื้อไก่ค่ะ ผัดให้หอมๆค่ะ ผัดให้หอมๆ เสร็จแล้ว เราก็เอาเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่ลงไปค่ะ เนื้อไก่ลงไปผัดเลยค่ะ เนื้อไก่ลงไปผัด รวนให้หอมๆค่ะ ให้เนื้อไก่พอกล้ามๆหน่อยนะคะ พอเหลืองพอมันจะได้ดับกลิ่นคาวค่ะ คือ เสร็จแล้ว ให้เนื้อไก่พอได้ที่นะคะ เราก็ ใส่ผงปรุงรสเลยค่ะ ผงปรุงรสก็คือภูเขาทองค่ะ ที่เราเตรียมไว้ตามขนาดที่เราชอบก็คือประมาณ3ช้อนโต๊ะเพราะว่าเนื้อไก่เราเยอะค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานนี่ก็คือซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อสีสันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้ว ก็เอา ผงปรุงรสรสดีค่ะรสดีของเราเนี่ยแหละค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ผัดให้หอมๆค่ะ ใส่พริกไทยค่ะพริกไทยเข้าไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมๆแล้วน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ผัดให้หอมๆค่ะ ผัดให้หอมๆเหลืองๆนะคะ ไก่เราจะได้ไม่คาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เติมน้ำเปล่าค่ะ ที่เตรียมไว้ค่ะ ต้องเติมน้ำเปล่าก่อนนะคะ เพื่อไข่เวลาลงไข่มันจะได้สวยงามค่ะ ต้องเติมน้ำเปล่าลงค่ะ น้ำเปล่าลงไป เห็นไหมคะ พอดีเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยขาดไม่ได้คือผงที่เขาแถมมากับพะโล้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนเลยค่ะ คนเสร็จแล้ว เราก็ใส่ไข่ค่ะ ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่มันจะได้ไม่แตกนะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ค่ะ เสร็จแล้วเราปิดฝาค่ะ มารออีกครึ่งชั่วโมงอีกชั่วโมงหนึ่งค่ะ ค่อยมาดูค่ะ ดีค่ะ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ มาดูหน้าตาของพะโล้ของเราเลยค่ะ พอหม้อเดือดแล้วได้ที่แล้วนะคะ ได้เคี่ยวไว้1 ชั่วโมงผ่านไป เราก็ใส่ผักชี ผักชีหอมให้มันสวยงาม เพื่อเพิ่มกลิ่นนะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราไม่ชอบไก่นะคะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูก็ได้ค่ะทำเหมือนกันค่ะ แล้วสูตรต่างๆนะคะ และส่วนประกอบต่างๆ ที่เราใช้วัตถุดิบต่างๆค่ะ เราจะลงไว้ในท้ายคลิปนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราค่ะ